อยากผิวดีผิวสวยต้องฟังคลิปนี้เลย เคยสงสัยกันไหมคะ ว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยชะลอวัยผิวทำให้ผิวดูสวยใสอ่อนวัยอยู่ตลอดเวลา วิธีการที่หมอจะแนะนำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการดื่มน้ำช่วยชะลอวัยค่ะ การดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยช่วยในการชะลอวัยช่วยให้ผิวดีผิวสวยได้จริงหรอคำตอบก็คือไม่เสมอไปนะคะ การดื่มน้ำที่มากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ธาตุไฟมอด น้ำมาก ลมอั้น ดินบวม ส่งผลให้เซลล์ภายในร่างกายเนี่ยบวม รวมไปถึงไตและหัวใจทำงานหนักโซเดียมและโพแทสเซียมต่ำอาจจะส่งผลให้หมดสติหรือชักได้ค่ะ แต่ถ้าเราดื่มน้ำอย่างพอดีจะทำให้ธาตุน้ำบริบูรณ์ไหลเวียนดีธาตุไฟไม่ร้อนจนเกินไปธาตุลมพัดไหลเวียนสะดวกธาตุดินชุ่มชื้น ส่งผลให้ธาตุสมดุลดี ก็จะทำให้เรามีภูมิคุ้มกัน อีกทั้งมีส่วนช่วยในการชะลอวัยจากการที่ธาตุดินของเราสดใสเต่งตึง ผิวนุ่มชุ่มชื้น ก็จะทำให้เราดูเด็กผิวไม่แก่ไปตามวัยนั่นเองค่ะ ใครที่ต้องการทราบว่าเราต้องดื่มน้ำเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ ติดตามต่อในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ